ตัวนี้ก็เป็นวัวสาวครับ ประกันท้องครับ สองหมื่นสี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวติดท้องครับ สีออกจะด่างนิดนึง บอกไว้ยี่สิบสามห้าร้อย ติดท้องแน่นอนครับ นี่เป็นคู่แม่ลูกครับ ลูกตัวเมียครับ แม่ติดท้องละ บอกไว้สามสิบห้าห้าร้อย นี่ครับ นี่ครับ ลูกเมียครับ ลูกตัวเมีย นี่ครับ นี่วัวสาวครับ ราคาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี่ครับ สูงเมตรยี่สิบครับ แม่ลูกครับ ตัวเมีย สามหมื่นสี่ห้าร้อย นี่ครับ คู่แม่ลูกสดๆครับ สามสิบสามห้าร้อย นี่ครับ ลูกตัวเมียครับ คู่นี้ลูกตัวเมียแดงครับ สามสิบหกห้าร้อย ลูกสวยครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกประมาณตัวที่สองครับ แม่ทับแล้วครับ แม่ติดท้องด้วยครับตัวนี้ แม่แยกลูกครับ บอกไว้ยี่สิบสี่ห้าร้อย นี่ครับ นี่ครับ สีสวยครับ แดงครับ วัวฝูงนี้มีแต่แดงๆครับ